สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC แล้วก็สวัสดีพี่ๆแล้วก็ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถตู้ไว้ใช้งานนะคะ วันนี้นะคะมดก็มีรถตู้สวยๆเข้ามาใหม่อีกคันนะคะ เอามา อัปเดตเอามารีวิวให้ชมนะคะ เป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดรอบๆคันนะคะ วันนี้นะคะ ตีฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตแล้วก็รับชมนะคะ ตัวรถตู้ที่เข้ามาใหม่หรือว่านะคะ รถคันไหนที่พระจะเอามารีวิวเอามาให้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะ เป็นตัว Toyota Commuter 3.0 นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้นะคะไม่นะคะ วิ่งใช้งานเพียงแค่ 85,000 กับหลักร้อยเองนะคะ รถสวยๆ รถสภาพเดิมๆ อย่างนี้นะคะ ได้ไมล์น้อยด้วยนะคะ เป็นรถปี 18 นะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ 3 แถวนะคะ ใครที่มองหาตัวเบาะหนังนะคะ ปี 18 นะคะ แนะนำเลยนะคะ เข้ามาดูนะคะกับพัดได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถนี้เราได้เข้ามาประมาณเกือบ 30 คันนะคะ รถนะคะ สวยๆ เดิมๆนะคะ ไมล์น้อยๆนะคะปลดประจำการจากหน่วยงานนะคะ ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นนะคะนะพี่ๆท่านใดนะคะ มองหารถอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ราคานะคะปี 18 นะคะ มารถนี้นะคะ ขายอยู่ที่ 829,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยๆนะคะ ก่อน เพื่อไม่เป็นเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพดพาไปชมนะคะ รายละเอียดรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ ของรถตู้คันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะเนี่ยค่ะ สวยๆนะคะ ใสๆเลยนะคะ ไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นแล้วก็ไม่มีแตกลายงานนะคะ ตัวรถเพิ่งได้เข้ามา แล้วก็ตัวนี้เพิ่งล้างแล้วก็เอามาอัปเดตเอามารีวิวให้ชมเลยนะคะ รถยังไม่ได้ปรับสภาพ 100% นะคะนะแต่ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าสีหรือว่าภายในนะคะ สวยงามน่าใช้ก็เลยรีบเอามารีวิวให้ดูเลยนะคะนะมาต่อที่ด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นเส้นโครเมียม 2 เส้นนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็สีด้านหน้านะคะ เรียบๆเนียนๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีลักยิ้มนะคะเนี่ยค่ะ ตัวสีรถนะคะ เดิมๆนะคะ ตัวสีรถนะคะ รถสีเดิมนะคะ ไม่ได้ทำสีไม่ได้เก็บสีมานะคะ รถสวยๆพร้อมใช้งานอย่างนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวโคมไฟไม่เหลืองไม่ขุ่นเช่นเดียวกันนะคะ กันชนนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัวกันชนนะคะ สีไม่รอกไม่ร่อนนะคะ ไม่มีกระเทาะเช่นเดียวกันนะคะ สีเรียบๆเนียนๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของด้านข้างฝั่งด้านซ้ายกันนะคะนะไปดูที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะสีด้านข้างนะคะ มุมสันนะคะ ช่องไฟต่างๆนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีผิดรูปนะคะ เท่ากันทุก จุดนะคะ แล้วก็มุมสันต่างๆนะคะ ไม่มีรักยิ้มนะคะ ไม่มีบุบไม่มีลอก ไม่มีร่อนเช่นเดียวกันนะคะ สีเรียบเรียบเนียนๆสีเดิมๆบางๆนะคะ ตัว ยางกับล้อกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นล้อกระทะนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ยางนะคะได้ยางปีใหม่ๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นยางปี 2022 เลยนะคะนะ ยางกลางปีนะคะ เป็นยางโยโกนะคะโยโกฮาม่านะคะ ดอกยางเหลือล้นๆนะคะ ตัวนี้คุ้มเลยนะคะสำหรับยาง4เส้นก็คุ้มแล้วนะคะนะใช้อีกยาวนานนะคะ ใช้ได้เป็นปี 2 ปีเลยนะคะ สวยๆเลย เหมือนรถเพิ่งจะเปลี่ยนยางมาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะ ตัวรถนะคะนะไม่ต้องห่วงนะคะว่าเป็นรถหน่วยงานนะคะ รถหน่วยงานนะคะ ข้อดีนะคะ เขาจะเข้าศูนย์ maintenance นะคะนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามอายุตลอดสัญญานะคะ ถึงรอบนะคะ การ maintenance นะคะ อันนี้เข้าศูนย์นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตามรอบตามระยะที่เขากำหนดเลยนะคะ มาต่อกันนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกฝั่งด้านซ้ายนะคะ กระจกเดิมทุกบานนะคะเนี่ยค่ะเดิมๆนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ กระจกเดิมก็จะมีตัวโลโก้โตโยต้านะคะ ประทับลงเลยนะคะ ทั้ง บานประตูทุกบานนะคะ ตัวกระจกนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ แล้วก็ประตูสไลด์นะคะ สีเดิมๆนะคะ ตัวสีรถนะคะ สีเดิมๆบางๆนะคะ ไม่หนาเลยนะคะ ฟังเสียงได้นะคะมาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวร่องนะคะ ร่อง รางน้ำข้างบนนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเห็นตัวเม็ดอาร์ตเลยนะคะ การันตีเรื่องตัวรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตีลังกามาแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ ตั้งแต่หัวเก๋งนะคะ จนถึงตัวท้ายเลยนะคะ ท้าย ตัวรถนะคะเนี่ยค่ะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ประตูหลังหรือว่าช่องไฟประตูหลังนะคะ เท่ากันทุกจุดนะคะ ไม่มีบิดรูปไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหน้าโคมไฟหลังนะคะ ชุดโคมไฟเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะ เดี๋ยวก็พาดูว่าเป็น ตัวโคมไฟเดิมโรงงานยังไงนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลังนะคะ สติกเกอร์คอมพิวเตอร์อยู่ครบโลโก้โตโยต้านะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ ในส่วนของด้านหลังกระจกหลังนะคะเนี่ยค่ะ เดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีนะคะ สีประตูหลังนะคะ เรียบเรียบเนียนๆไม่มีรอกไม่มีร่อนนะคะ ไม่มีรักยิ้มเช่นเดียวกันนะคะแล้วเรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะคะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังคันนี้นะคะ ในส่วนของตัว ด้านข้างนะคะ มุมนะคะ สันนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ จุดต่างๆนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวโช้คเดิมๆนะคะ โช้คเดิมไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ในส่วนของตัวประตูหลังนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่เคยขยับเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะเนี่ยค่ะ เม็ดอาร์ตฝั่งซ้ายขวานะคะ ขอบประตูหลังนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ไฟเดิมโรงงานนะคะ ก็จะมี ตรงนี้นะคะ จะเป็นไทโตอิโกะนะคะ สังเกตได้นะคะ ตัวโคมไฟเดิมนะคะ เม็ดอาร์ตโครงสร้างนะคะ ด้านหลังนะคะ กันชนหลัง ด้านท้ายนะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบไม่เคย เข้าโครงสร้างมานะคะ ทุกจุดเดิมๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของประตูก็เช่นเดียวกันนะคะ ประตูนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ สวยๆตัวประตูไม่เคยเปลี่ยนมาเช่นเดียวกันนะคะ มุมสันขอบต่างๆเม็ดอาร์ตนะคะ อยู่ครบมีให้เห็นเลยนะคะ อันนี้คือในส่วนของตัวรถนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจตัวรถตู้นะคะ ถ้าเข้าเงื่อนไขนะคะของ ดอกเบี้ยนะคะ โปรรถโดนใจนะคะ เริ่มต้นที่ 2.59 4 ปีนะคะ 5 ปี 2.79 นะคะ 6 ปีนะคะ 2.99 นะคะ รถตู้นะคะ ผ่อน 6 ปี 2.99 ราคา 819,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 บาทนะคะ ใครสนใจยังไงนะคะ บอกเลยนะคะว่าโปรดอกเบี้ยตัวนี้นะคะ สิ้นสุด 15 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ใครสนใจยังไงติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาหาพัดได้เลยนะคะ รีบๆเลยนะคะ มาต่อในส่วนของฝั่งด้านขวานะคะ ในส่วนของฝั่งด้านขวานะคะ สีรถมุมสันนะคะ ขอบเหลี่ยมต่างๆนะคะ ไม่มีรักยิ้มไม่มีบุบนะคะ แทบจะไม่มีขนแมวเลยนะคะ ตัวรถนะคะ กระจกนะคะ ทุกบานเดิมนะคะ เดิมๆนะคะ โลโก้อยู่ครบแล้วก็ รางหลังคานะคะรางน้ำมุมขอบหลังคาข้างบนนะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบทั้งสองฝั่งข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ อันนี้เม็ดอาร์ตอยู่ครบเลยนะคะ ช่องไฟระยะห่างต่างๆนะคะ ในตัวด้านข้างของฝั่งด้านขวานะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวนี้นะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ รถทุกคันนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เรา รถนะคะ เราสามารถโอนได้นะคะ คันไหนโอนไม่ได้ยินดีรับซื้อคืนเต็มราคาเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันนะคะ โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้มาดูกันนะคะเดี๋ยวให้ดูแก้มซ้ายแก้มขวากันเลยนะ โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของ โครงสร้างด้านหน้านะคะ มาดูในฝั่งของแก้มขวากันก่อนเลยนะคะ ตัวแก้มขวานะคะน็อตไม่ขยับนะคะ เม็ดอาร์คหรือว่ารอยซีลเดิมทางมะพร้าวนะคะ สีเดิมไข่จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นหม้อลมเบรกนะคะ ปั๊มลมเบรกนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ หม้อลมเบรกสภาพสวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีเยิ้มไม่มีแตก แล้วก็ปั๊มลมเบรกนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ในส่วนของคานฝั่งซ้าย คานหน้าซ้ายนะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มี เดิมๆสวยๆนะคะ เม็ดอาร์ตรูกลมๆมนๆจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดมีให้เห็นนะคะ ด้านในนะคะ QC แต้มสีโรงงานอยู่ครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของท่อน้ำยาแอร์นะคะ ท่อน้ำยาแอร์เดิมใสนะคะ อินเตอร์นะคะ อินเตอร์เดิมโรงงานนะคะ ตัวอินเตอร์นะคะ สวยๆนะคะ เรียงแถวอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีล้มนะคะ อินเตอร์สวยๆสภาพเดิม คาน ด้านหน้านะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ ตัวน็อตไม่ขยับนะคะ ถัดมาในของตัวรถนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติหรือว่าตรวจสอบตัวรถได้เลยนะคะ เป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ เข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะคะ เช็ครอบตามระยะศูนย์ตามที่กำหนดเลยนะคะ เดี๋ยวพัดพาไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ มาต่อในส่วนของห้องโดยสารนะคะบอกเลยนะคะ ว่าภายในห้องโดยสารนี่คือสะอาดสวยๆอย่างนี้เลยนะคะนะ อันนี้คือภายในนะคะ ห้องโดยสารนะคะ เบาะนะคะได้เป็นสีครีมนะคะ เป็นเบาะหนัง3แถวใหญ่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ นั่งสบายนะคะ ตัวเบาะไม่มียุบไม่มีขาดนะคะ เบาะเต็มทุก ตัวเลยนะคะ มาพร้อมกับ ม่านรอบคันนะคะ ติดม่านแล้วเรียบร้อย ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะนะพี่ๆท่านใดมองหารถหรือว่าสนใจตัวรถก็ติดต่อเข้ามาหาแพตตี้ได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ 097 นะคะ 112 6820 นะคะ 097 112 6820 นะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ มาต่อกันเลยนะคะอันนี้คือในส่วนของหลังคาข้างบนนะคะ เดิมๆนะคะ ยังไม่ได้เก็บนะคะสภาพสวยๆนะคะเนี่ยค่ะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะรถสะอาดสะอาดนะคะรถคือ เพิ่งเข้ามา ล้างแล้วก็ทำความสะอาด นะคะ ก็เอามารีวิวให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นบาร์กลางนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ในส่วนของด้านหน้าในส่วนของ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนขับนะคะ พวงมาลัยนะคะ เกียร์ manual นะคะแอร์อนาล็อกนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นวิทยุ FM AM นะคะ เชื่อมต่อ USB AUX ได้นะคะ ภายในสวยๆ น่าใช้งานอย่างนี้เลยนะคะ ไม่นะคะ 85,000 นะคะ หลักร้อยนะคะ ใครสนใจก็สอบถามข้อมูล สอบถามรายละเอียดการออกรถกับกันได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ยินดีให้ข้อมูลรายละเอียดการออกรถนะคะออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะเพราะทำมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายหรือว่าอาชีพต่างๆนะคะ ทำป้ายเหลืองได้นะคะ ป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้หมดนะคะ สอบถามเข้ามานะคะนะตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดเลยนะคะ อันนี้มาดูกันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะนะมาดูภายในห้องเครื่องกัน ภายในห้องเครื่องคันนี้นะคะสำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ ตัวเครื่องแห้งสนิทเลยนะคะ อันนี้ QC แต้มสีต่างๆนะคะ ในตัวเครื่องนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ปั๊มลมอันนี้น้ำมัน power นะคะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ มาต่อในส่วนของแผ่นเพจนะคะนี่ค่ะแผ่นเพจนะคะเรียบๆเนียนๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปฟังในส่วนของเสียงห้อง เสียงเครื่องกันนะ เดี๋ยวเรามาฟังในเสียง มาฟังเสียงเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ อันนี้ในส่วนของตัวเสียงเครื่องยนต์นะคะ ตัวเครื่องนะคะ เรียบเดินนิ่งๆนะคะ ไม่มีสะดุดนะคะ เครื่อง เรียบๆนิ่งๆอย่างนี้เลยนะคะ ตัวเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีสะดุดนะคะ เสียงเครื่องตัวรถยังแน่นอยู่เลยนะคะนะสำหรับรถไมล์หลักหมื่นนะคะ ใครหาอยู่นะคะ ตอนนี้ได้มาก็ประมาณ 20 คันนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะ หรือว่ารายละเอียดการออกรถนะคะ ถ้าพี่ๆหารถตู้อยู่นะคะ ที่นี่เราเอามาไว้ให้แล้วนะคะ รถมีมากกว่า 60 คันแน่นอนนะคะ ใครมาก่อนเลือกก่อนนะคะ ไม่น้อยนะคะ มีมานะคะ สำหรับคันนี้นะคะวัดย้ำอีกทีนะคะ ก็จะเป็นตัว Toyota Commuter 3.0 ปี 2018 นะคะ เป็น ปี 2018 นะคะ ไมล์วิ่งแค่ 85,000 กว่ากิโลนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 829,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 15,000 บาทนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59% ต่อปีนะคะนะรีบๆสนใจหรือว่าอยากได้ข้อมูลก็ติดต่อเข้ามาหาพัดได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะปตีฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปตีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ